นี่พี่น้องทางเข่ามันก็ใบไม้กำลังปรุงใหม่พี่น้องเอ้ย ทางเข่าไปเอาหมากไผ่นะครับ วันนี้ ผมก็ไปกับสมาชิกนิรนามนะครับ ถ้ากล้องมันไม่ชัดเวลาดูก็กดที่ปุ่มสามปุ่มนะครับแล้วก็กดเพิ่มคุณภาพมันก็จะแจ้งนะครับท่านผู้ชมมันก็จะชัดนะครับ ดอกกระเจียวก็
เออ
มีบ่หาอย่าง
เจียว
นี่ใช่ เขาหาแล้วเนาะ นี่นะครับเพราะว่าจูดป่าไผ่ก็ใหม่ป่านะครับท่านผู้ชมผมไปกับสมาชิกนิรนามนะครับ
มาซื้อลูกเหรอ
วันนี้ไม่ได้ไปหาดอกกระเจียวนะครับ
มาซื้อลูก
ไปเอาหมักไผ่นะ กลับสบายดีพี่น้องสุขุสุขคนเนาะมื่อนี้ก็มื่อนี้ก็ตอนนี้ก็ มาถึงต้นหมากไผ่แล้วพี่น้อง เมื่อยหลายบ่ได้ออกกำลังกายโดนแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้ออกกำลังกาย นี่สมาชิกกำลังปีนอยู่ต้นหมากไผ่พี่น้อง กำลังสุกคัก พี่น้อง นี่นี่นี่หมากเหลืองๆอยู่ตรงเทิงนี่หมากไผ่ป่าพี่น้อง นี่ท่านผากำลังปีนอยู่ <laughs> หอบแล้วนะครับ ท่านฟ้าหอบแล้วนะ ขึ้นไปได้น้อยเดียวหอบเลย นี่ มีแต่คนเก่งๆนะสมาชิกผมนะปีนต้นไม้ได้เบิดทุกคนนะครับท่านผู้ชมก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่นะ ผมก็ยังเมื่อยนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าผมไม่ได้ออกกำลังกายมาแต่ดนเลยนะ กลมม่วงป่ากันหลายนะพี่น้อง
อ๋อมีแต่บทช่วย
จบ
ลกก็เด้อ
หมดยัง
หมด หมดคันวะ
หมดแดงบ่
หมดกัดกูเลย
นี่
ที่มังกรจักหมากนะครับ ยันบงเอ้ย ดึงเขี่ยลงเลย
นี่นะ ผมจะขึ้นนะจังหน่อยผมเจ้าเมื่อยก่อนนะ
นี่จะหมดนะอ่า อะไรอะไร
หวานบ่
เออ
อร่อยบ่ เดี๋ยวรอชมตอน อยู่เทิงเลยเนาะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ขึ้นเนาะพี่น้องให้สมาชิกโยนลงมาให้ก่อนนี่ นี่หมักไผ่ป่าพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ จิ้มก่อน
บ่ย่านนะหมด
หวานพี่น้องหวาน
มันบกัดกู
หวาน นี่นะ นี่ หน่วยใหญ่เบ่งๆทั้งนั้นเลยพี่น้อง ก็ถ้าเบิ่งตอนเรื่อง
เลอตายไป
อ่ะตอนนี้ก็พี่ๆน้องๆสุขุสุคนเนาะตอนนี้ก็ขึ้นมาฮอดแล้วนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้หลายมาก นี่ข้างหลังผมหมักไผ่นะท่านผู้ชมนะ บ้านอื่นเอื้นว่าอะไรผมกับบ่ฮู้คือกันนะ <laughs> เอื้นว่าหมากอีหยังผมกับบ่ฮู้นะบ้านอื่นนะแต่บ้านอื่นผมเรียกหมักไผ่นะครับท่านผู้ชมหมักไผ่ป่านะครับ
หรือบังไพนะครับขอเอิญนะ
ยาวเลยท่านเอ็ม
ท่านท้าก็ขึ้นมา
นี่ผม ผมก็ขึ้นมากับท่านเอ็มนะ นี่
ยาวยาวทั้งยาว
ยาวยาวยาวสิ่งสิ่งใส่ดนตรี ตอนนี้ผมก็จะขึ้นเอานะผมก็ขอวางอยู่ตรงนี้นะครับ นี่วิธีวางนะ สอดลงมาใส่นี่นะ สอยจับให้ผมด้วยนะครับ คุณต้นไม้ครับนี่ นี่นะ นี่เฮ้ยหักงาหมดครับ นี่นะ กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ทางต้นไม้นะ ไปเอางาได้บินกล้องไปก่อน ตอนนี้อยู่ต้นไผ่พี่น้องเอ้ย
ตอนนี้ผมอยู่ตลาดแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็
หลายแห้งอีหลีอันนี้
ผมบ่กล้าขึ้นย่านหมดคุบคุย
<laughs>
กันฟ้าบุก
นี่พี่ๆน้องๆสุขูสุคนเนาะ
อันนี้
หมักไฟป่าครับอ๋อนี่เบ้งขักขนาดพี่น้องนี่ให้เบิ้งอีก นี่มีแต่หน่วยเบ้งเบ้ง
เบงเบงเบง
เบ้งลืมลืมผูกไปเอาทั้งนั้น เอ็ม ไปไหมครับผมไปแล้วผมขึ้นนะนี่
ผมไปได้หรือมั้ง ผมขึ้นไปไม่ได้
ไป
ก็จบเลย เอาเลยผมขึ้นได้หรือมั้ง ผมจะตกไปแล้วนะ
ขึ้นไปขึ้นไป
ขึ้นไปได้ มีแต่อยู่พันนี้
มากันเลยมากูจะขึ้นไป
เอานี่
บิ๊กยืนให้บิ๊กยืนให้นี่แหละ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปเลยเจ้าเจ้าเจ้าขึ้นไปวิ่งแล้วทีอันนั้นเด้อมันขึ้นมาเด้อ
อืม
ลงเดี๋ยวขึ้นก่อน
ลงหรอบ่
ยังไงสิลง
นี่นะครับท่านผู้ชม
มาขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย
หมดลายปะ
ฮะ
หมดลายบ่งานนะ
บอก
โอ้ยเขาหู โอ้เต็มหัวเลยพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ
นี่เลยค่ะ
ตอนนี้ก็อยู่เทิงต้นไม้นะ เทิงต้นหมาก หมากไฟนะครับท่านผู้ชม ผมก็จะเอาบหลายนะ เฮ้ยเหมือนเสียงรถ เสียงรถเจ้าของเข้ามาบ่นี่
บักไผ่ไผ่ บักไผ่ราบพิเศษอะ
เอา อยู่ฝั่งเขาของเขาเลยเนาะ เหมือนมุ่งมาทางนี้นะเนาะ
ขึ้นไปเลยมั้ง เอ้ยขึ้นไปไม่ได้ ขึ้นไปไม่ได้บัดนี้
นี่พี่น้อง
มันว่าหวานในจำมีบอก
เออ
หวานคุณถึงก็มีบอก
โอ้โหแล้วเนาะ
บอกบอกมี
นี่นี่พี่ๆน้องๆทุกคนทุกคนนะครับ ผมก็มากินหมกไผ่นะ มาหมกไผ่นะวันนี้ หมกไผ่ป่าครับ คนกินมาจากบ้านแล้ว กินแล้วมาขี่จะนี่มันเลยเกิดอยู่นี่นะ กินบนในมันแล้วมาขี่อยู่นี่เนาะ
เอาอื่นนายมาเลยเอา
เออมึงไปขี่ใช่มันก็ออกมาฮะ
กูกินมาควายขี้กัน
ลงเอฟลง ไปไหมตกลงห้องฮะห่วย
แกะใส่
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วไปเอารถมาทำ
เอาหลุดมาดิจ้ะ
โอ้ใส่รถไปพาไปไว
โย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 
โยวัชชอบ
เราบอกเอ็มปาน
นี่นะครับท่านผู้ชม
นี่จะตกใจหมด
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวคุณจับดีป่ะ
เออ นี่แต่เขาจะดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตุ๊กปู
ผมก็จะเลือกเอาแต่หมักมันชุกนะท่านผู้ชมนะหมักดิบผมก็ไม่ได้เอานะ
อันนี้หายแล้ว
บอกให้
เราเห็น เอ้ามือโบกลาวมือเขียน ไฟอีกวันเนี่ย
เออมึงเว้นบอกมันคิดนะ
เวทจะมันสีเหลือง เป็นสีขาวเวทมันอีก
มึงเว้นบอกไงมันคิด
โคตรเจ็บเลยนะนานไง
น้ำมาควาย
กูคือบ่เห็นว่ะ
อ่ะเว้นเลยมึงมันจะ
พี่บอกกูดูอ่ะกูดู
บ่เห็น
ฮะ
เห็นแต่กูขึ้นไปเลยมึงดูกูป้า
พี่บอกกูดูอ่ะ หน้า หน้าบักไผ่ครับคือบ่เห็นหน้าบักไผ่
ที่นี่มากับใครแล้วว่าว่า
ว่าว่าหยอกอ่ะว่าหยอกว่าอืม นั่นน่ะไฟเลย มันมึงก็บัวยอกอ่ะ ไอ้มึงบอกอีก
นี่พี่น้องตอนนี้ก็พอแล้วเนาะ
ได้แล้วบ่
นายมันเก็บของ เลยนะ
พอแล้ว บ่ได้ไปขายพี่น้องเออเอาไปกินพี่น้อง เอาเอาพอกินพออยู่พอกิน ไปคนอื่นมาเอาน้ำนะ หมดหลายนะพี่น้อง
คนอื่นมาเอานั้น พวกทำเขานะ
ก็ได้เต็มกระตานะครับ เอาพอกินนะเอาเต็มกระตานะครับ <laughs> ตอนนี้ก็ลงมาถึงแล้วนะ ลงมาจากต้นมะพร้าวแล้วนะครับท่านผู้ชม
เอาในพวหนึ่งจักพัว
นี่นี่
จักพัวสองพัว
นี่ นี่นะ
กินให้มันหมดก่อนจักบา
มะพร้าวนะ ก็กลับนะบัดนี้
กลับเลย
กลับกลับ กลับกลับนะครับท่านผู้ชมนะ นี่นะครับขึ้นมาต้นที่สองนะครับตอนนี้ ขึ้นมาฮอดต้นที่สองพี่น้องต้นนี้อาจจะต่ำๆหน่อยนะนี่ ใช่มั้ง
ยกลงนี่บุขาย บุขายหรือบุตาย เอามาชิมแน่
ชบ
ชม
ฮ่า ฮ่าลงไปมึงเช็ดกูแล้ว
พี่น้อง
เฮ้ยโชว์
จบ
ชมขันกินไปเรื่อยๆกับหวาน
อ่า ลงไปมึง
มึงไปยักอ่ะกินเรื่อยๆไปผู้หวาน
ชม กินไปเรื่อยๆกับหวาน
ฮ่า
ห้าม
ต้องกินไปเรื่อยๆอ่ะนะไม่ได้กินไปเรื่อยๆอันนี้ กินกันเบียร์ มันฉบวัวมันฉบบัวมันหวาน
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊ง
ใครไม่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
กดกระดิ่งด้วยนะครับ
ถ้า ภาพมันไม่ชัดนะ กดตรง สามปุ่มตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ปุ่มสามอันจุดสามจุดตรงนี้นะ ถ้ากดจุดสามจุดตรงนี้แล้วก็กดคุณภาพนะมันอาจจะสองร้อยสามร้อยกดให้มันเต็มเลยนะท่านผู้ชมนะ
บ้านนี้มันบ้าน
ภาพมันก็จะซัดขึ้นมานะก็จบคลิปนะ
ลงนะแม่
ตอนนี้ก็ออกมาฮอดครึ่งทางนะครับท่านผู้ชมนะ มาเอาหมักไผ่นะท่านผู้ชมกับท่านเอมมี่นะ พาไปเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง เต็ม เต็มกระตาเลยพี่น้องกินให้เจ็บท้องไปเลยนะนี่ นี่มีแต่พวกตึงนะ นี่ พี่น้องมะม่วง มามาพ่อมะม่วงต้นนี้พี่น้อง ดกแห้งกันเลยนี่ นี่นะครับท่านผู้ชม
ดกหลาย
นี่นะยามมาทำมะม่วงแผ่นนะครับท่านผู้ชมยามมันสุกมันก็จะตกหล่นลงมานะ ผมก็จะมาเก็บ
หรือเอาไปป้องข้าวก็ได้นะครับ
ผมก็จะมาเก็บเป็นกระสอบสองกระสอบเลยนะ เวลาลมพัดมานะครับท่านผู้ชมมันจะมันจะหล่นลงมานะนี่ ไปทำมะม่วงกวนมะม่วงแผ่นนะครับท่านผู้ชมนะ ก็รอชมรอดูคลิปต่อไปนะครับตอนนี้ก็จะออกแล้วนะ มากับสมาชิกนิรนามนะครับมีคนคอมเมนต์มาว่าคิดถึงเด็กๆนะผมก็ มาถ่ายให้ดูเลยนะครับท่านผู้ชมเอมมี่กับ ภูผานะครับท่านผู้ชม นี่นะมีคนจมบอกว่า คิดถึงนะ นี่นะ ผมก็จบคลิปนะครับแต่เพียงเท่านี้นะ ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
บาย